ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ดูแบบ random เช่นเคย ซึ่งการดูดวงของเราเป็นการดูแบบภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะตรงเป๊ะเลยก็ได้ หรือมีความคลาดเคลื่อนได้บ้างนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ อย่านำเอาคำทำนายใดๆในคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญมากๆโดยเด็ดขาด ขอให้รับชมรับฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้น หรือรับชมรับฟังไว้เป็นกำลังใจเท่านั้นพอนะครับท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อมาได้เลยตามไลน์ที่ให้ไว้นี้นะครับภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณตามเวลาประเทศไทยผมอยู่ประเทศไทยนะ ที่สำคัญผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับผมจะไม่ติดต่อไม่ทักใครไปก่อนทั้งสิ้นท่านต้องติดต่อหาผมเองตามช่องทางที่ให้ไว้ช่องทางเดียวไม่มีช่องทางอื่นนะครับส่วนท่านที่มาใหม่เพิ่งเคยรับชมผมเป็นครั้งแรกก็เรียนเชิญให้มากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ได้ตามอัธยาศัยเลยนะโอเคครับหัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือคนโสดมีโอกาสได้คู่จะมีคนมาทำให้ใจฟู น่าสนใจนะครับวันนี้น่าสนใจอีกเช่นเคยเน้นไปที่คนโสดเลยนะคนมีคู่จะดูไว้เป็นข้อมูลก็ได้นะเผื่อมีคนมาจีบเพิ่มประมาณนี้แต่คุณคนโสดมีแนวโน้มมีแววจะได้คู่จะมีคนมาทำให้ใจฟูโอเคผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับซึ่งผมได้ทำการสับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วตามขั้นตอนของไพ่ยิปซีเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะโอเคเรามาเข้าเนื้อหากันเลยวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โหใบแรก The Lovers มาใบแรกเลยนะครับวันนี้ ไม่บ่อยนะ หนึ่งถ้วย Ace of Cups สี่ถ้วย Four of Cups ราชินีไม้เท้า Queen of Wands Wheel of Fortune โอ้โหแต่ละใบดีๆวันนี้6เหรียญ Six of Pentacles สิ่งดีๆกำลังมาจากผลบุญของคุณนั่นแหละแล้วก็ The Magician สายมูเตรียมตัวเฮนะครับคำขอพรของคุณมีโอกาสเป็นผลนะราชาถ้วย King of Cups เจอคนดีเข้ามาทำให้ใจฟูแน่ๆ The Hierophant ความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้ปลอดภัยนะ หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles มีโอกาสดวงสมพงษ์กันหนุนดวงกันนะเสริมดวงกันแล้วก็8ไม้เท้า Eight of Wands โอ้โหไม่ธรรมดาวันนี้4ไม้เท้า Four of Wands โอ้เห็นหน้าไพ่แล้วชื่นใจแทนคุณคนโสดทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้เลยนะครับนะ คนมีคู่ก็ดูได้นะเผื่อมีคนมาจีบเพิ่มจะได้ระวัดระวังตัวนะครับคุณคนโสดนะคนโสดมีเกณฑ์ได้คู่เร็วๆเนี้ยจะมีคนเข้ามาทำให้คุณใจฟูตามหัวข้อเลยเริ่มจากพลังงานใบแรกแถวแรกช่วงเวลานี้คุณมีเสน่ห์มากรู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับคุณมีเสน่ห์มากในสายตาคนอื่นใครๆมองมาก็จะมองคุณแบบเอ็นดูหลงรักหรือว่าชอบหรืออย่างน้อยก็มีความเมตตาในบางกรณีแล้วแต่บางทีผู้ใหญ่มองมาก็เมตตาคนรุ่นเดียวมองมาก็ชื่นชมรุ่นน้องรุ่นพี่มองมาก็เอ็นดูแบบนี้เป็นไปได้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ มีคนอยากเข้าหาคุณอยากมาสานสัมพันธ์อยากมาสร้างมิตรไมตรีกับคุณไม่ว่าจะเป็นสถานะใดจะเข้ามาเป็นเพื่อนจะเข้ามาจีบตรงๆหรือจะค่อยๆกระดึบกระดึบเข้ามาหาแบบว่าอยากจะมาผูกสัมพันธไมตรีแบบนี้เป็นไปได้ทั้งนั้นเรียกว่าช่วงนี้จะคุณที่มีเสน่ห์และใครๆก็อยากเข้าหาคุณดังกล่าวนะเพียงแต่ว่าคุณเองก็มีข้อดีอย่างหนึ่งที่ว่าคุณไม่ค่อยเปิดรับใครง่ายๆ อาจจะดูเหมือนมีกำแพงบางคนอาจจะมองคุณแล้วตีความไปว่าคุณอาจจะดูเหมือนหยิ่งด้วยซ้ำแต่ที่จริงแล้วคุณไม่ได้เป็นอย่างนั้นถ้าได้รู้จักตัวตนของคุณจริงๆจะรู้ว่าคุณเองเป็นคนที่ friendly เข้ากับคนง่ายแล้วก็มีอัธยาศัยไมตรีดีเพียงแต่คุณเลือกซึ่งก็ถูกต้องแล้วนะครับคนเราต้องเลือกนะคบคนก็ต้องเลือกที่เหมาะสมกับเราเองหาคนที่ศีลเสมอกันจริตตรงกันอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ชักพากันไปในทางเสื่อมเสียแบบนี้ก็ดีถือว่าถูกต้องนะครับ โดยปกติคุณมีชีวิตที่ค่อนข้างสมบูรณ์พูนสุขอยู่แล้วตามอัตภาพเลยไม่ว่าคุณจะมีมากมีน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่เรียกว่าทรัพย์สินเป็นสิ่งภายนอกกายที่หล่อเลี้ยงชีวิตให้ดำรงคงอยู่ได้แต่จิตใจคุณมีความสุขล้นอยู่ณเวลานี้หากแม้นคุณมีความทุกข์ใดๆที่ผ่านมาแปลว่าคุณพ้นทุกข์มาแล้วทำใจได้แล้ว move on แล้วหรือบางท่านบางคนกำลังคลี่คลายตัวเองกำลังคลี่คลายสถานการณ์อยู่มีโอกาสจะพ้นทุกข์เร็วๆนี้หมายความว่าจะเจอสิ่งดีเจอคนดีบางคนเจอการเปลี่ยนแปลงใดๆมาแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่คุณอาจจะเคยเสียใจมาก่อนแต่กลายเป็นว่าความเสียใจครั้งที่แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งที่แล้วกลับนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับแบบนี้เลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างโชคชะตาจัดสรรไว้ให้แล้วอันนี้เราไม่เคยเถียงไม่เคยปฏิเสธนะครับเรื่องโชคชะตาเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ความบังเอิญแล้วก็เป็นอะไรสักอย่างที่เป็นความเชื่อก็ใช่แล้วก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ก็ใช่นะแต่มันเกิดขึ้นจริงคุณลองทบทวนดูเองว่าหลายอย่างมันเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้คาดฝันมาก่อนไม่ได้ตั้งใจมาก่อนบางทีอยากได้อย่างหนึ่งแต่ผลกลับมาไปได้อีกอย่างหนึ่งดีกว่าที่คาดคิดไว้อีกแบบนี้โชคชะตาจัดสรรมาให้ช่วงนี้ดวงดีฟ้าเปิดดวงเปิดทำอะไรก็ลื่นก็คล่องนะครับแล้วยิ่งคนที่ทำบุญเป็นประจำนะครับเป็นผู้ให้เป็นประจำแบบนี้ทำสิ่งดีๆให้ตัวเองให้คนแวดล้อมให้ครอบครัวให้สังคมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการกระทำดีทำการกุศลทั้งหลายคุณจะได้รับสิ่งตอบแทนที่ดีมากๆเร็วๆนี้หรือได้รับแล้วด้วยซ้ำนะครับการทำดีเราไม่ได้แนะนำให้หวังผลตอบแทนแต่ว่ามันได้อยู่แล้วล่ะนะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นทำดีย่อมได้ดีแน่นอนแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดดเด่นท่านที่เป็นสายมูที่ชอบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบขอพรหรือใดๆก็แล้วแต่มีท่านที่มีความเชื่อเรื่องความรักมีความเชื่อเรื่องพรหมลิขิตอะไรแบบนี้เตรียมตัวให้ดีนะครับเนื้อคู่ของคุณกำลังจะมานะจะมีคนเข้ามาทำให้ใจฟูไม่ธรรมดานะครับ คนคนนี้จะตรงสเปคคุณมากเลย รูปร่างหน้าตาตรงสเปคในเบื้องต้นนิสัยดีอีกต่างหากอ่อนน้อมถ่อมตนมีความเรียกว่าสุภาพเรียบร้อยอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลได้ในคนเดียวกันไม่ว่าเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่แต่ตัวแทนของราชาถ้วยคือคนที่สุภาพอ่อนโยนแล้วก็มาดีแล้วก็มีความเป็นมิตรสูงแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าจะถามว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าหรือเด็กกว่าถ้าเอาตามความราชาถ้วยก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ใหญ่กว่าแต่เราไม่ต้องไปโฟกัสตรงนั้นมากเพราะบางทีคนอายุมากก็อาจจะมีความสนุกสนานร่าเริงเหมือนเด็กๆหรือกลับกันเด็กๆบางคนคนที่อายุน้อยกว่าแต่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ก็ได้เช่นกันแล้วถ้าจะให้เจาะถึงราศี ธาตุกำเนิดดินน้ำลมไฟอะไรแบบนี้จะเป็นคนราศีใดธาตุใดได้บ้างก็พอจะประเมินได้ว่าจะเป็นคนธาตุดินนะครับมังกรพฤษภกันแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูโดดเด่นมากเลยนะแต่ก็อย่าไปเจาะจงเรื่องธาตุเกิดราศีกำเนิดอะไรแบบนี้มากมายนักให้ดูเป็นแนวทางพอนะครับเพราะเดี๋ยวจะพลาดคนดีๆนะดูเป็นแนวทางพออย่าไปล็อกสเปคผมย้ำเสมอนะครับ ความสัมพันธ์ใหม่ครั้งนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่คนที่มีศีลเสมอกันจริตตรงกันสองคนจะได้มาเจอกันโดยที่เรียกว่าอย่างลำพังไม่มีคนอื่นนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ลงตัวไม่มีใครมาแย่งไม่มีใครมาขัดขวางผู้ใหญ่ก็เห็นดีเห็นงามแบบนี้คนรอบข้างก็มองว่าดีมองว่าน่ารักมองว่าเหมาะสมราวกิ่งทองใบหยกเขาจะเข้ากับเพื่อนคุณได้เข้ากับครอบครัวคุณได้ในขณะที่คุณก็จะเข้ากับเพื่อนเขาได้เข้ากับครอบครัวเขาได้เช่นกันความสัมพันธ์นี้มีลุ้นคนโสดมีลุ้นสละโสดแต่คนมีคู่ระวังนะระวังจะโดนมีคนมาจีบเพิ่มขอให้หนักแน่นเข้าไว้ถ้าคนที่มีคู่แล้วมีใครมาจีบเพิ่มอย่าหวั่นไหวนะครับคู่คุณดีอยู่แล้วนะครับอย่าหวั่นไหวกับคนที่มาใหม่นะส่วนคนโสดเต็มที่กับชีวิตความสัมพันธ์ใหม่ครั้งนี้ที่จะมาทำให้คุณใจฟูนั้นไม่ใช่แค่ใจฟูแต่จะมาเสริมดวงซึ่งกันและกันด้วยใบนี้มาเป็นการนำโชคให้กันอย่างแท้จริงเลยคุณกับเขาถ้าได้คบกันนะ คุณก็จะโชคดีเขาก็จะโชคดีเรียกว่ามั่งมีสีสุขร่วมกันได้ต่อให้ไม่ได้ลงเอยคบหาเป็นคู่รักแต่เป็นมิตรที่ดีต่อกันก็จะเรียกว่าเป็นเพื่อนที่เสริมดวงซึ่งกันและกันแบบนี้ก็ยังได้นะครับคนเราคบกันรักกันบางทีก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสถานะแฟนเสมอไปแต่ก็อย่างที่กล่าวไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าคนโสดยังไงยังไงก็ดูมีโอกาสสละโสดสูงมาก มีดวงได้คู่สูงมากประมาณนี้เลยแหมไพ่มาทรงดีขนาดนี้ ย้ำเลยว่าคนโสดมีโอกาสได้คู่คนที่จะเข้ามาใหม่นี้จะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ทั้งคุณและเขาเรียกว่า มาพากันไปเติบโตนะใบนี้ชัดเจน8ไม้เท้าไพ่ยิปซีเป็นการทำนายตรงๆตามภาพเลย8ไม้เท้าที่พุ่งทะยานไปข้างหน้าความก้าวหน้าทุกประการนะครับจะบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแล้วก็ยังมี4ไม้เท้าใบนี้คือตัวแทนความมั่นคงใบนี้ออกมาในบริบทนี้ทำนายได้2ทางคือ1ถ้าคุณกับเขาตกลงคบหากันเป็นแฟนเป็นคู่รักกันมีโอกาสถึงขั้นลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวที่มั่นคงได้เลยนะครับแต่ถ้าในทางที่2ถ้าไม่ได้ตกลงคบหาไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้เป็นคู่รักตกลงเป็นแค่เพื่อนกันคุณจะเป็นเพื่อนสนิทซียมปึกที่นำพาความมั่นคงมาให้ซึ่งกันและกันนี่แบบนี้หลายคนอาจจะกลายเป็นหุ้นส่วนที่ดีหลายคนอาจจะกลายเป็นที่ปรึกษาที่ดีก็ได้เรียกว่า ชีวิตทั้งคู่จะมั่นคงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ยิ่งคบกันยิ่งดีประมาณนี้ ไม่ว่าจะคบหากันในฐานะอะไรก็แล้วแต่ล้วนดีนะครับ ลองไปสังเกตดูนะ วิธีสังเกตเพิ่มเติมนอกจากที่แนะนำไปแล้วก็คือให้สังเกตว่าคบคนไหนแล้วสบายใจ เขาไม่ทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจแบบนี้ ไม่ทำให้เรากระวนกระวาย ไม่ทำให้เราเครียดนี่ถือว่าเป็นสัญญาณดีของคู่แท้คู่บารมีแบบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ถ้าคบหาใครแล้วเครียดกังวลวิตกอยู่เสมอ ก็มีแนวโน้มว่าจะไม่ใช่นะครับ คนที่ใช่จะไม่ทำให้เราเสียใจหรือกังวลโดยเด็ดขาดประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูใบส่งท้ายท้ายสุดของวันนี้กันอีกสักหนึ่งใบนะครับ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ มีคำแนะนำใด ๆ หรือมีคำเตือนใด ๆ เพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับ ขอหนึ่งใบ โอ้ย Judgment นะ Judgment มาสบายใจได้คำทำนายของเราวันนี้มาถูกทางมีโอกาสเกิดขึ้นจริงสูงมาก มีโอกาสแม่นยำสูงมาก คุณจะได้สิ่งที่ควรได้ โชคดีราวฟ้าประทาน คนคนนี้มาพร้อมกับความโชคดี หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมีความบริบูรณ์มากขึ้นนะครับ ถ้าเขาเข้ามาได้เจอกันแล้วรักษากันไว้ดีๆ ประคองถนอมน้ำใจกันไว้ดีๆ คนเราไม่อาจมีความสุข 100%ไม่มีอะไรตรงใจ 100%แต่มันก็ไม่มีความทุกข์ 100%เช่นกัน สุขทุกข์ปะปนคละเคล้ากันไป เลือกดีๆ ชีวิตดีมีสุขกำลังใกล้เข้ามาแล้วนะครับ โอเคครับ ขออวยพรให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ